ใกล้วันกระต่ายออกไข่แล้วนะคะ อีสเทิร์น สวัสดีค่ะ ย้อนหลังวันที่เรา บินกลับมาถึง ประเทศเยอรมันนะคะ มาที่สนามบินมิวนิกค่ะ เรากำลัง จะขับรถ กลับบ้านของเรานะคะ ใช้เวลาเดินทาง ประมาณ1ชั่วโมง ครึ่ง ถ้ารถไม่ติดนะคะ จากสนามบินมิวนิก ถึงบ้านเรา พาเพื่อนๆขับรถชม รอบๆบริเวณ สนามบิน มิวนิกหรือมุนเช่น ในประเทศ เยอรมนีกันนะคะ สนามบินค่อนข้าง ใหญ่โตพอสมควรค่ะ มีเครื่องบินขึ้นลง ทั้งวัน วันละหลายๆ เครื่องนะคะ หลายๆเที่ยว ชมบริเวณเครื่องบิน
Nach
สนามบิน
600 Metern fahren Sie geradeaus.
ขับรถกันไปเรื่อยๆนะคะ ข้างบนก็จะเป็นทางเป็นถนน สำหรับ เครื่องบิน วิ่ง หรือรถวิ่งเป็นอุโมงค์เล็กๆค่ะ ถนนนี้ขับความเร็วได้ไม่เกิน 70 นะคะ เราขับรถออกมาเรื่อยๆ รอบๆบริเวณสนามบินค่ะ
Fahren Sie geradeaus.
อากาศวันนี้ค่อนข้างมืดครึ้มนะคะ ก่อนเครื่องลงก็จะมีหิมะบ้าง เล็กน้อย พอสวยงามค่ะ ตอนนี้เราขับ ขึ้นมา อีกด้านหนึ่งของสนามบินนะคะ เราพาดูทั้ง Terminal 1 Terminal 2 ตอนนี้เราขับขึ้นมาบนไฮเวย์หรือว่าออโตบานแล้วนะคะ มุ่งหน้า กลับบ้านเรา อากาศค่อนข้างมืดครึ้ม หนาวเย็น วันนี้ประมาณ 6 องศานะคะ เป็นวันอาทิตย์ รถค่อนข้างน้อย ถนนค่อนข้างว่าง มืดครึ้มค่ะ ตอนนี้เราลงจากออโตบานลงถนนเล็กวิ่งเข้าสู่หมู่บ้านของเราแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นถนนมุ่งสู่หมู่บ้านเราค่ะ ระยะทางไม่ไกลนะคะ ความเร็วได้ประมาณ 70 ถ้าวิ่งใกล้เข้าหมู่บ้านเข้าไป ก็จะลดความเร็วลงไปเรื่อยๆ เหลือประมาณ 50 แล้วก็ 30 ขวามือนี้เป็นดับเพลิงของหมู่บ้านค่ะ แถวบ้านเราก็มีฟาร์มเล็กๆ ในหมู่บ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงแกะกันไป แต่ห่างๆหมู่บ้านไปนิดหน่อย จะมีความเลี้ยงวัวใหญ่มาก เพราะที่นี่จะใช้นมวัวมาทำเนย ใช้นมวัวมาดื่มกัน ผ่านหมอบ้านอยู่ขวามือนี้นะคะ ในหมู่บ้านแต่ละบ้านก็จะมีหมอบ้าน 2-3 แห่ง อันนี้เป็นบ้านหมอบ้านหรือว่าคลินิก ซ้ายมือก็จะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตสองร้านค่ะ มีของครบใหญ่ขวามือก็จะเป็นขายอุปกรณ์แล้วก็ร้านขายน้ำขายส่งนะคะ เราผ่านมาเรื่อยๆในถนนเล็กของหมู่บ้านเรา ขับได้ประมาณ 50 หรือ 30 นะคะ บ้านใหญ่ข้างหน้านี้จะเป็นบ้านของต้นตระกูลของแม่คุณแอนค่ะ จะเกิดกันที่นี่นะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ ขับมาเรื่อยๆ ก็จะมาถึงร้านอาหารร้านกาแฟของหมู่บ้าน คนที่นี่นิยมขี่จักรยานกันนะคะ สีเขียวที่เห็นนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอีกอันหนึ่ง ซึ่งเดินจากบ้านเรามาไม่เกิน 5 นาทีค่ะ ใกล้จะถึงทางเข้าบ้านเราแล้วนะคะ ที่บ้านเราก็จะมีบ้านคนแก่สำหรับคนแก่สูงวัยมาพักอยู่ บ้านที่เห็นกำลังซ่อมอยู่นี้ เป็นบ้านของพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว ก็เลยขายให้เพื่อนบ้าน บ้านที่เห็นข้างหน้านี้ คือบ้านของเรานะคะ เรากำลังขับรถเข้าไปในที่จอดรถค่ะ ตรงนี้เป็นการาเช่เป็นที่จอดรถ ของบ้านเรานะคะ เตรียมเอาของลงเข้าบ้านค่ะ อันนี้เป็นประตูบ้านลงไปข้างล่างก็จะมีชั้นใต้ดิน มีอีกหลายห้องเก็บของและของใช้ เพื่อนบ้านนำอาหารมาวางไว้ให้ เพราะเป็นวันอาทิตย์ ซึ่งร้านปิดกลัวเราจะไม่มีอะไรทาน เข้ามาในห้องครัวนะคะ ตู้เย็นเปิดกว้าง ไว้ทำความสะอาดไว้ก่อนที่คุณแอนจะเดินทางไปประเทศไทยไปรับเรากลับมา ห้องครัวของเราเข้ามาเจอแต่ของใหม่ค่ะ เครื่องกรองน้ำใหม่ เครื่องต้มน้ำร้อนใหม่ หม้อใหม่ สีเขียวที่เราชอบ แล้วก็มีหม้อใหม่ สีดำ ทุกครั้งที่กลับเมืองไทยเราจะมีของใหม่เพิ่มขึ้นมาทุกครั้งที่กลับมาถึงบ้าน เตาผิงค่ะ เตาอบ เดี๋ยวเราก็จะติดเตาอบกันด้วยฟืนนะคะ เพื่อความอบอุ่น เพราะตอนนี้ยังหนาวอยู่เลยค่ะ ประมาณ 6 องศาค่ะ บนโต๊ะจะเห็นไข่ เห็นกระต่าย เพราะเป็นช่วงเทศกาลโอสเทิร์นหรืออีสเทิร์นนะคะ ห้องครัวของเราก็จะมองเห็นข้างนอก ห้องครัวของเราจัดใช้เฟอร์นิเจอร์สไตล์ภาคใต้ของเยอรมันทางบายันนะคะ ภายในห้องครัวห้องทานข้าวในบ้านของเรา ข้างนอกระเบียงก็มีโต๊ะทานข้าว มีที่นั่งเล่น ชมทีวีชมภายนอกกัน ในฤดูร้อน ตอนนี้เข้ามาในห้องรับแขกแล้วนะคะ ห้องรับแขกของเรา ก็จะมีของตกแต่งแบบไทยๆแบบเยอรมันผสมผสานกันไปค่ะ กว้างใหญ่พอสมควร มีหน้าต่างสองด้าน ประตูอีกหนึ่งด้านเดินออกไประเบียงได้ค่ะ แล้วก็ลงไปที่สนามได้ อันนี้เป็นประตูเล็กๆที่จะออกไประเบียงแล้วก็ไปสนาม ห้องรับแขกของเราสองด้าน ก็จะมองเห็นบริเวณสนามสวนที่อยู่ภายในบริเวณบ้านเรานะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินออกไปจากห้องรับแขก ขวามือนี้ค่ะ เป็นห้องนอนใหญ่ มีหน้าต่างสองด้าน ไว้ชมบรรยากาศ สดชื่นของต้นไม้ ของสวนของเรานะคะ สะอาด เรียบร้อย ผ้าปูที่นอน จัดไว้เรียบร้อยเพื่อเรากลับมา จะได้ไม่ต้องมาทำอะไรมาก ตู้เสื้อผ้าก็ค่อนข้างใหญ่ค่ะ ออกจากห้องนอนใหญ่มา ก็จะเป็นทางเดิน เราก็จะเข้าห้องนอนเล็ก ซึ่งเป็นห้องนอนส่วนตัวของเรา เราจะชอบอยู่ห้องนอนนี้และชอบนอนในห้องนอนนี้ ชอบเป็นอิสระอยู่คนเดียวค่ะ ห้องไม่ใหญ่ มีเตียงขนาด 5 ฟุต มีตู้เสื้อผ้าใหญ่2ตู้ มีหน้าต่าง มองออกไปชมบรรยากาศธรรมชาติได้ ผ้าปูที่นอนใหม่ ปูเตียงไว้เรียบร้อย เราเสื้อผ้าเยอะค่ะ เลยที่บ้านนี้จะหนักไปทางตู้เสื้อผ้านะคะ หลังบ้านนี้ก็มีตู้เสื้อผ้า ใหญ่อีก1ตู้ แอบส่องค่ะ เราก็จะมีตู้เก็บกระเป๋าของเรานะคะ บ้านของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ เราจะมีห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ มีห้องส้วม บ้านของเราจะมี4ชั้นนะคะ มีห้องใต้ดิน ชั้น1ที่เราอยู่ ชั้น2เราไว้ให้เช่านะคะ ชั้น3เป็นห้องใต้หลังคาเอาไว้รับแขก ขอบคุณเพื่อนๆที่มาส่งเราถึงบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ